นายกเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติคึกครื้นแนะเด็กใฝ่รู้และใฝ่ดี รายงานพิเศษเจาะพบเด็กดอยขอโอกาสการศึกษาหลังยูเนสโกแฉไทยติดอันดับ 4 มีเด็กไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษามาก เกาะสองสนามเลือกตั้งวันนี้เกาะกันต่อกับเลือกตั้งในคืนหมาหอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำช่วงที่ 1 ช่อง 7 นะครับเสาร์ที่ 10 มกราคมตรงกับวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2552 วันนี้เด็กๆมีความสุขนะครับ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากกิจกรรมที่หลากหลายหน่วยงานนั้นจัดให้ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เกิดเรื่องเศร้ากับเด็กด้วยนะคะ เป็นอุบัติเหตุทำให้เด็กเสียชีวิตในวันเด็กแห่งชาติค่ะ
ครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าข่าวแรกเราจะมาเริ่มกันที่กิจกรรมดีๆที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้โอ้โหคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ มีเสียงยิ้มเสียงหัวเราะของเด็กด้วยนะคะ
ครับนายกรัฐมนตรีครับได้เป็นประธานในการเปิดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับพร้อมทั้งแนะนำให้บรรดาเยาวชนนั้นต้องใฝ่รู้และใฝ่ดีครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับโดยต้องการให้เด็กนั้นได้ตระหนักคิดมีความรักต่อผู้อื่นและฝึกฝนตนเองให้ใฝ่รู้โดยต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตทั้งในและนอกห้องเรียน
วันเด็กแห่งชาติในวันนี้
พร้อมทั้งหวังว่าเยาวชนไทยจะนำคำขวัญวันเด็กไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป
การจัดงานวันเด็กแห่งชาติได้จัดขึ้นปีนี้ นับเป็นปีที่ โดยจะต้องเป็นเด็กดีรู้จักหน้าที่ มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์ ตลอดจนมีความสามัคคีกับเพื่อนๆมีความรักมีความเอื้ออาทรต่อกัน ดังคำขวัญวันเด็กประจำปี 2552 ที่มอบให้ว่า ฉลาดคิด จิตบริสุทธิ์ จุดประกายฝัน ผูกพันรักสามัคคี
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ โดยได้เข้ารับฟังการประชุมและข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการเด็กและเยาวชน ซึ่งมีการเสนอให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ส่วนเยาวชนจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อพบกับเยาวชน 2 คน ที่ได้รับการคัดเลือกจากบทเรียงความที่เขียนให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีได้นำเด็กทั้งสองคนไปนั่งที่โต๊ะทำงานนะครับ ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับเยาวชนทั้งสองคนเป็นอย่างมาก
ผมจะอธิษฐานว่าในอนาคตข้างหน้าผมจะขอกลับมานั่งเก้าอี้นี้อีกครั้งครับผมในตอนที่เป็นนายกนะครับจะอธิษฐาน
แสดงว่าจะเข้าสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ด้วยไหมเนี่ย
ก็ <laughs> ครับครับครับ
และสำหรับการเปิดให้เด็กๆได้เข้าไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็เกิดความชุลมุนขึ้นเล็กน้อยนะครับ เมื่อมีเยาวชนขึ้นไปเพื่อที่จะรอนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่มีการจัดระเบียบที่ดีครับ และสำหรับบรรยากาศการจัดงานที่ทำเนียบรัฐบาลมีประชาชนนำบุตรหลานเข้าไปร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ซึ่งก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงมาชูป้ายโจมตีนายกรัฐมนตรีกรณีหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นครับ ขณะที่อาคารรัฐสภาก็ได้จัดกิจกรรมวันเด็กเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะการให้เข้าชมห้องประชุมรัฐสภา พร้อมทั้งมีการจำลองการประชุม และการทำหน้าที่ของบุคคลสำคัญผ่านระบบมัลติมีเดีย ทั้งนี้กิจกรรมต่างๆ เน้นที่การส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย ส่วนที่กองบัญชาการกองทัพบก ทางกองทัพบกก็ได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องมือทางการทหารไปจัดแสดงนะครับ เพื่อเป็นการให้ความรู้กับเยาวชน ซึ่งได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเด็กและเยาวชนที่ไปร่วมงานกันเป็นอย่างมากครับ
ก็ปีละครั้งนะคะที่เด็กจะได้มีโอกาสแบบนี้นะคะไปดูกิจกรรมอื่นๆทั่วประเทศค่ะที่จัดให้กับเด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติวันนี้กันนะคะเริ่มจากที่นี่เลยค่ะที่กองบิน 41 ท่าอากาศยานทหารจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เนืองแน่นไปด้วยเด็กๆที่ไปชมการแสดงของเครื่องบินโดยมีเครื่องบิน L-39 จากฝูงบิน 411 มาแสดงเป็นการแสดงการบินผลัดแผลงด้วยลีลาตื่นเต้นเร้าใจค่ะแล้วก็ให้เด็กได้ขึ้นไปชมเครื่องบินรบอย่างใกล้ชิดจุดประกายฝันของเด็กหลายคนที่อยากเป็นนักบินเมื่อโตขึ้น ส่วนที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะก็มีกิจกรรมมากมายค่ะขวัญใจก็หนีไม่พ้นนี่แหละค่ะช่วงและหลินหุยซึ่งวันนี้ก็เปิดให้เด็กได้เข้าชมฟรีนะคะส่วนเชียงใหม่ซูอควาเรียมมีผู้ปกครองหอบลูกจูงหลานเข้าไปชมสัตว์น้ำกันอย่างเนืองแน่นซึ่งวันนี้ลดราคาค่าชมให้กับเด็กและผู้ปกครองเป็นพิเศษค่ะส่วนนี้เป็นบรรยากาศที่กองบิน1จังหวัดนครราชสีมานะคะก็เนืองแน่นไปด้วยเด็กๆเหมือนเช่นทุกปีค่ะแล้วก็มีการจัดแสดงเครื่องบินรบแบบต่างๆทั้ง Alpha Jet F5E F16 และแสดงการบินให้กับน้องๆได้ชมโดยมีหลายหน่วยงานนำเครื่องดื่มของขวัญไปมอบให้กับเด็กๆด้วย ส่วนที่พิพิธภัณฑ์รถโบราณนครชัยศรีนะคะนำรถโบราณที่บางคันมีอายุนับร้อยปี ไปจัดแสดงให้เด็กได้ชมอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนที่โรงเรียนตั้งพิรุณธรรมจัดกิจกรรมให้เด็กได้ร่วมสนุกร่วมแปลอักษรค่ะ แบบนี้นะคะ มีเด็กนับร้อยคนรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ ส่วนที่นี่เป็นท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ เด็กจำนวนมากไปร่วมกิจกรรมชมการแสดงยุทโธปกรณ์ อากาศยาน การแสดงบินโชว์ของเครื่องบิน F5 และระเบิดให้เยี่ยมชม ขออภัยค่ะ และเปิดให้เยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรและเรือหลวงซิมิลันนะคะ ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำอควาเรียมสงขลาเปิดให้เด็กๆและนักเรียนเข้าชมฟรี ขณะที่กองทัพภาคที่ 4 นำเด็กๆขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมทิวทัศน์ของเมืองนครศรีธรรมราช สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่เด็กๆเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนกิจกรรมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีหลากหลายประเภทค่ะ มีการจัดเลี้ยงอาหารและมอบของขวัญให้กับเด็กๆที่ไปร่วมงาน โดยตำรวจทหารวางกำลังดูแลบริเวณสถานที่จัดงาน ทุกแห่งอย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆทุกคนที่ไปร่วมงานในปีนี้